คุณเคยรู้สึกใช่ไหมว่ามีคนไม่เห็นคุณค่าคุณอย่างเคย มันเจ็บปวดใช่ไหม แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันจะบอกคุณว่ามีเคล็ดลับง่ายๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงไดนามิกนั้นไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งเดียวสามารถสร้างความแตกต่างได้ในทั้งหมด นมัสเต และสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้เมื่อมีคนหยุดเห็นคุณค่าของคุณ เคล็ดลับนี้มิใช่เพียงแค่การดึงดูดความสนใจของพวกเขากลับมา แต่ความจริงมันเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องพลังอำนาจของตัวคุณเองกลับคืนมาค่ะ และกำหนดมาตรฐานใหม่ที่คนอื่นคิดและปฏิบัติกับคุณค่ะ หากคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อใครสักคนมองไม่เห็นคุณค่าของคุณอีกต่อไป หรือหยุดให้คุณค่ากับคุณ การตอบสนองโดยธรรมชาติจะเป็นการพยายามมากยิ่งขึ้น อาจจะด้วยการพร้อมให้ความช่วยเหลือมากยิ่งขึ้น หรือพิสูจน์คุณค่าของคุณ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ วิธีการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงค่ะ มันตรงกันข้ามกันเลย ในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดที่คุณสามารถทำได้ คือการถอยห่างค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด คือการถอยห่าง แทนที่คุณจะให้เขามากขึ้น คุณต้องให้น้อยลงด้วยการถอยห่าง เพื่อที่คุณจะสามารถสร้างพื้นที่ และในพื้นที่นั้นบุคคลอื่นเริ่มสังเกตเห็นการขาดหายไปของคุณค่ะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะถือว่าเป็นเรื่องปกติเมื่อมีสิ่งเหล่านั้นพร้อมเสมอ เมื่อเราถอยห่าง มันก็จะบังคับให้ผู้คนตระหนักถึงสิ่งที่พวกเขาเคยขาดหายไปค่ะ สิ่งนี้ไม่ได้ใช้กับความรักความสัมพันธ์แบบโรแมนติกเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถใช้ได้ผลกับเพื่อน ครอบครัว และเพื่อนร่วมงานอีกด้วยค่ะ แต่การถอยห่างไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นเกมนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนเส้นทางพลังงานของคุณค่ะ แทนที่จะมุ่งไปที่วิธีการที่พวกเขาปฏิบัติกับคุณอย่างไร แต่ให้มุ่งเน้นไปที่ตัวคุณเองค่ะ ใช้เวลาทำสิ่งต่างๆ สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข พัฒนาตัวเอง และลงทุนกับการเติบโตของตัวคุณเองค่ะ เมื่อคุณกลายเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ คุณจะดึงดูดความสนใจของผู้คนโดยธรรมชาติ พวกเขาจะเริ่มสังเกตเห็นความมั่นใจของคุณ ความเป็นอิสระและความแข็งแกร่งของคุณค่ะ และนั่นคือเมื่อพลวัตเริ่มเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญนะคะ มันเป็นการกำหนดขอบเขตเมื่อมีคนหยุดให้คุณค่ากับคุณ บ่อยครั้งที่พวกเขาได้ข้ามเส้น เส้นอารมณ์ คือสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อแสดงการกระทำของคุณว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ เมื่อคนเห็นว่าคุณเคารพตัวเองมากพอที่จะกำหนดขอบเขต พวกเขาจะก้าวข้ามมาหรือก้าวถอยออกไป และเชื่อฉันผลลัพธ์คือ ชัยชนะสำหรับคุณค่ะ ชัยชนะที่ปราศจากความโกรธเกลียด ชัยชนะแห่งการชนะใจตนเอง นี่คือส่วนที่สวยงาม เมื่อคุณก้าวถอยกลับมา และโฟกัสที่ตัวคุณเอง สิ่งที่น่าทึ่งจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ พวกเขาจะตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง และพยายามจะเชื่อมต่อใหม่ หรือพวกเขาจะค่อยๆหายไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดในการควบคุม ดังนั้นจงจำไว้ว่ากุญแจที่สำคัญในการจัดการคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณคือ อย่าไล่ล่าตามพวกเขา แต่ให้พื้นที่กับพวกเขา และกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเองให้เติบโต และผู้คนจะให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทำเสมอค่ะ พวกเขากลัวการสูญเสีย หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดแจ้งเตือนกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลสาระ แรงบันดาลใจ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์แห่งจิต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน ด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจ ดิฉัน ครูนิกกี้ ทันทิตยาเหรียญละหง วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ